สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับ วันนี้เราไม่ได้บรรลัยกันที่ไหนนะครับ อีชิบหาย อีนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรที่บ้าน วันนี้หยุดงาน งานหยุดวันนี้ แต่ผีเสื้อสมุทรที่บ้าน อีสัตว์ อยากจะกินลาบหมู เอ้า จัดให้ตลอดไม่เคยขัดใจ วันนี้เราก็มีหมูอะไรหมู หมูนะไอสัตว์ไม่ใช่หมา หมูแล้วก็มีพวกผักอะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้มาทำลาบหมูให้อีบรรลัยนี่กันมานั่งพูดคุยกัน นะ ไม่มาพูดคุยกัน อ้าวว่าไง ทำหมูให้หมูลาบหมูให้ลูกให้เมียกิน ลูกก็จะกินไก่ทอด เห็นเห็นผมอย่างนี้นะ ผมคิตตี้นะ ผมบอกให้นะ ผมทำกับข้าวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ โคตรอร่อยอะผมบอกเลย เมียถึงได้รักหัวปักหัวปั๊มจริง นี่เอาไปส่งกลับแม่ยายไม่รู้กี่รอบแล้วนะ แต่นี่กลับนี่เขากลับมาอีกนะ จริง นี่เขากลับมานะสงสัยแบบว่าหลงรักในเสน่ห์ปลายจวักของเราอะนะ หลงรักในเสน่ห์ปลายจวักของเรา เราก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มีอะไรวะ แล้วก็หั่นหอมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นหอมซอยหอมก่อนนะ ซอยหอมก่อน หอมเพราะว่าถ้าทำดีวันนี้เขาจะจัดให้ทีนึง เขาจะขึ้นให้ทีนึงแล้วก็เราก็แหมเราก็แหมทำสุดกำลังความสามารถนะ นะ เพื่อจะได้อะไรดีๆบ้างวันนี้ นี่อาบน้ำรอเลยเนี่ยอาบน้ำรอเลยนะ อาบน้ำรอเลยนะ
โอ้
อะไร แล้วข้าวกลางวัน
อืม
ก็กินดิ
ไม่กินแล้วอิ่ม
ก็ทิ้งไปสิ
อืมใช้ได้
ก็ยังอิ่มอยู่ไม่ได้อิ่มหรอกนี่แล้ว อาบน้ำรอเลยวันนี้ปะแป้งแม่ลาบหมูเขากินนะลาบหมูกินให้อิ่มนะ จัดมาสักดอกนะ ให้ลื่นคอไว้ <laughs> ไอสัตว์ก็ดูแล้วนะหลับหลับหลับก่อน นะแม่มึง
เราไปให้หมา
ฮะ
ให้หมา
ให้หมาที่ไหน
ไม่รู้
เออทิ้งไปเลย
อยู่ดีตรงไหนเรา
พูดไม่เพราะ นี่ออกกล้องอยู่ทำไมพูดไม่เพราะ
มึงอ่ะ
ใครใครพูดไม่เพราะ
มึงนั่นแหละ
ใครพูดไม่เพราะ
มึง
มึง นะเออโธ่ สัตว์เอ้ยจะไม่ซื้อหอมไม่นี่มาซะด้วยนะหอมหอมซื้อหอมแบบหอมแบบที่หอมที่บ้านอ่ะ หั่นหอมหั่นหอม หั่นหอมแล้วเราก็เตรียมเครื่อง อร่อยไม่รู้แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดก อย่าเรื่องมากเรื่องมากเดี๋ยวโดนแข้งบอกเลยอยู่กับผมเนี่ย แข้งล้วนๆไม่มีอะไรผสม เมียไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเราซื้อมันมาแล้วนะ เราซื้อมันมาแล้วจะให้มันมาซ่ากับเราไม่ได้ ดำมีดมีไว้ทำไมไว้ตีกระบาลนี่มาซ่ากับเราอะเมีย บอกไว้เลยผมนี่ไม่ต้องกลัวหรอกแล้วก็ลูกกับเมียเนี่ยเก่งชิบหายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแต่เจอพวกนักลงนักเลงข้างทางไม่ได้นะวิ่งสวัสดีครับพี่ อย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ กับลูกกับเมียนี่ไม่ได้เลยเก่งเก่งเก่ง เก่งพักเดียว ว่าบาปก็ ใครเป็นเหมือนผมบ้างเก่งพักเดียวที่เหลือมารับแดกหมด นี่มันจะมานี่มันจะมาเรื่องพูดคุยทำกับข้าวกันนะไม่ห่าเอ้ย อีบะไหล ใจเย็นนะลูก ใจเย็นนะ ไม่ถามไงพ่อครับทำอะไรกินครับ
ไม่ถาม
อ้าวไอ้สัตว์ มึงนี่ไม่เข็ดนะเหมือนแม่มึงไม่พีผิดโดนไปไม่เข็ดแน่ หัวหอม หัวหอมนี่แช่ตู้เย็นไม่ได้เลยนะไอเนี่ยรากมันขึ้นหมดแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ รากมันขึ้นว่ะไออะไรวะไอรากมันขึ้นข้างหลังอ่ะ นี่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยรากขึ้นหมดเลย หัวหอมอ่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องทำ
เจ๊ไปไหนอ่ะ
ยังไงก็ต้องทำ เราเป็นขี้ข้าเขา เราซื้อเขามาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุด ซื้อเขามาแล้ว ซื้อเขามาเป็นข้าทาสบริวารหรือเราเป็นข้าทาสบริวารเขาก็ไม่รู้ อืม เราหั่นหอมเสร็จนะเราก็ หอมหมดแล้วเราก็ซอยหอม ซอยหอม ซอยหอม วันนี้ที่บ้านยังมีสองเมนู สองเมนูนี่ผมก็เอาไปกินที่ทำงานด้วยนะ ผมก็จะเอาไปกินที่ทำงานด้วย วันนี้มีลาบหมูกับไก่ทอด วันนี้น้ามีลาบหมูกับไก่ทอด สองเมนูเนี้ยน้าก็จะเอาไปกินที่ทำงานด้วยตอนเช้านะ เพราะมันก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายเราไปได้ มันก็จะเหลือเยอะสำหรับ สำหรับคนทำงานอย่างพวกน้านะ เอาข้าวไปกินนี่นะว่าดีว่ะเพราะว่ามันก็ทุ่นอ่ะ แต่ทางบริษัทนะลูกพี่น้าเนี่ย มีค่าข้าวให้น้านะเดือนละสามพัน ค่าข้าวให้คนละสามพันนะ ค่าข้าวให้คนละสามพัน แต่น้าก็ทำกับข้าวไปกินเองเอาเงินสามพันนั้นนะ มาซื้อกับข้าวไปไปไปทำกินดีกว่าแม่งก็ได้เย็นด้วยได้เย็นได้กินเย็นด้วย ได้กินเย็นด้วยลูกเราก็ได้กินด้วย แต่นะน้าจะทำกับข้าวเยอะ อยู่กันสามคนเนี่ยพ่อแม่ลูก แต่ส่วนมากน้าจะเป็นคนทำกับข้าวหน่อยน้าจะเป็นคนทำกับข้าว เมียน้าทำเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีหรอกเหี้ยทอดไข่ไข่ก็ไม่ทอดไข่เจียวแม่งใส่น้ำตาลน่าคิดดูเอาแล้วกันมันชอบกินหวานพวกคนกินหวานขี้เอา สงสัยเมียกูเนี่ยแหละขี้เอา จริง จริงจะหลับทุกคืนเฮ้ยเวลาสะกิดเฮ้ด่ากูอีกกูผิดอีก แล้วก็ลูกยังไม่หลับกูก็ต้องรอให้ดึกๆดิตอนตีหนึ่งตีสองตีสามใช่ป่ะ แล้วสะกิดด่ากูอีกมึงนี่เงียนไปเป็นไม่เป็นเวลาอ้าวอีชีพายด่ากูอีก หาว่ากูเงียนไม่เป็นเวลา ไอ้ที่ตัวเองเงียนแล้วสะกิดกู จริงไอ้โดมแม่มึงอะแล้วมึงก็หลับให้ไวๆด้วยด้วยไอ้เหี้ยชิบหาย Free Fire จะเลิกเล่นได้แล้วนะพาพ่อกับแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วย ยิงกันแม่งทั้งคืนเลยชิบหาย จริง ยิงกันแม่งทั้งคืนไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ชุบกูไม่ชุบกูไม่ชุบกูโอ้โหใครตั้ง ice wall ตั้ง ice wall นี่ตั้ง ice wall นี่มันมาแล้วตั้ง ice wall หน่อยอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมาเหี้ยแล้วกูอะไรของมึงวะเนี่ยทั้งคืนเลยเหมือนกัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย จริง ไอ้เหี้ยหั่นหอมก็จะเป็นไอ้นี่แหละเป็นสิบนาทีแล้ว พอดีคลิปกูตัดก่อนพอดียังไม่ทันรับหมูให้พวกมึงแดกเลยเนี่ย ทำไมใส่หอม ก็ไม่อร่อย นะ ใส่หอมเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาหมูไปคั่วที่เตา แล้วเราก็มาปรุง แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดกแน่ เดี๋ยวโดนตีน เมียผมเมื่อก่อนผมเลี้ยงด้วยดำแข้งนะ จริงไหมโดม แม่มึงกับพ่อเนี่ยใครเก่งกว่ากัน
แม่
เฮ้ยมึงมาพูดอย่างนี้ไม่ถูกเลยโดมมึงไม่เคยเห็นไงแม่มึงโดนกูอะ แม่มึงนี่โดนกูประจำ อืมนี่พูดถึงด้านทำอาหารนะ เมียผมเนี่ยทำเหี้ยอะไรไม่เป็นหรอก อีสัตว์สั่งก็ได้อย่างเดียว สั่งสันและสันด้วยนะจะแดกอย่างงู้นแดกอย่างนี้โอ้โหสันจริงๆไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยไม่เอาอะกลัวอ้วนกลัวอ้วนอีเหี้ยตอนนี้แดกบรรลัยเลยหมูสามชั้นนี่หมูทอดสามชั้นทอดน้ำปลาอย่างนั้นโอ้โหอีสัตว์ เมื่อก่อนละไม่เอาอะกลัวฉันฉันกลัวอ้วนฉันกลัวอ้วนเดี๋ยวอ้วน ไม่เอาหรอกแม่งตอนนี้ไอ้อีสัตว์แดกบรรลัยเลยเหี้ยแดกไม่กลัวอ้วนเลย เบาวงเบาหวานนู่นได้เป็นหมดแล้ว พากูเป็นลองดูดิเหี้ยกูลดลงร้อยกิโลแล้วเนี่ย สัตว์อย่าให้พูดเลยขึ้นขึ้น แดกแล้วไม่ว่าไม่ทำอีกกูอีกหนักกูอีก หนักกูอีกที่ต้องทำ มึงคิดดูเอาแล้วกัน คนอย่างกูนี่มันน่าสงสารนะ ขอเมียมาเออกะว่าเออ เออสรุป กูเองเลยกูเลย นึกว่าจะแบ่งเบาภาระบ้าง แม่งกูเองเลย กูเลยกูแท้ๆเลยขี้ข้ามันแท้ๆเลย กูทำคนเดียวเลยกับข้าวเนี่ย มันก็ทำไม่กินหรอกแต่กินไม่ได้กินไม่ลงที่มันทำอ่ะโอ้โหหมาไม่แดกเลยเฮียกู จะทำไงอ่ะมันทำมาแล้วก็ต้องบอกว่า อร่อยอร่อยจะพูดไม่อร่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวมันต้อง ฝ่าหม้อต่อปาก จะพูดว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้ ก็ต้องพูดว่าอร่อยอร่อยจ้าอร่อยอร่อยเค็มปีเลยแต่กูก็ต้องบอกว่าอร่อยอร่อย อืมมึงคิดดูแล้วกันแหละเนี่ยเดี๋ยวกูหมูไปคั่วก่อน ไปดูกูปะล่ะกูจะหมูไปคั่วไปกูปะ ฮะ เออ เนี่ยก็มีเนี่ยเครื่องเนี่ยเครื่องแล้วก็มีเนี่ยนะ แล้วก็มีผักนะมีผักมีอะไรเนี่ยแล้วก็ หมูเนี่ย หมูเนี่ย พูดแล้วก็ช้ำใจว่ะ จริง เออ เออแค่นี้แหละ ดูทำกับข้าวเมียกูก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะส้นตีน แค่นี้นะ กูรักพวกมึงทุกคน ถ้าจะมีชีวิตแต่ก็อย่าคิดสู้เมีย เหมือนกูอ่ะ กูก็ไม่คิดสู้หรอก กูสู้ไม่ได้ มันเก่งกว่ากู มันเป็นยอดมนุษย์ แค่นี้ จุ๊บๆ